นี่ไง
ฟิววิ่งช้าจังเลย
เออวิ่งช้ามาก
อันนี้เราก็จะลองเล่นดูก่อน
ใช่ใช่ใช่ ไป มุ่งหน้าไป
เออฮะ
อุ้ย
ใคร
พี่ยาได้เป็น
ว้า
โอ้ my god
ว โอ้ตดไปอีก
โอ้โห ใครตด
นี่นี่
ใครตด ตดแบบเอาผื่นประหาดมากอ่ะ
เหม็นหึ่งเลย
ไปเร็วไปเร็ว
มาแล้วอุ้ย หัวมันฝรั่ง
เร็วเร็วเร็ว
โอ้นั่นไง สวัสดี
โอ้
ปิ้ว
เพราะว่าเราไปประจนภัยนอกมั่งดีกว่า
มันวิ่งวิ่งช้ามากเลยอันนี้ กลายเป็นกบวิ่ง
ไปเร็วไปเร็ว
ว้าวสวัสดี
โอ้ my god
นั่นใครน่ะ
สะพาย
<laughs> อุ้ยตีไม่โดนหมดเลยอ่ะ
วันตื้อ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 
สวัสดี
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ โอ้
เอาดิมาดิ
อุ้ยมีคนตายไปหนึ่งคนแล้วอ่ะ โอ้ my god เถื่อนโคตรเถื่อน ไปไปไป
มาดูซิใครมา
อ้า
อุ้ยอุ้ย
โอ้ my god นี่ไง
เรียบร้อย นั่นใครน่ะ
คุณย่าในนี้มีคนอยู่ โอ้ย
มาเลยใครไม่รู้
ตีหนูด้วยอ่ะ แล้วหนูจะออกยังไงอ่ะ
เรียบร้อย เฮ้ยมีคนช่วยเหรอ
ไปแล้
โธ่มีคนช่วย
ว เฮ้ย เกือบแล้วอีกนิดเดียวเราเพิ่งฝันมันเลยวะ
ปิ้ว นี่เรียบร้อย
โอ้ไม่ มันอยู่
พวกนี้ก็คือน่าจะตายได้แล้วล่ะ อู้เสียงอู้
ช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อน
อะไร
ชุบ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 
เอ๊ะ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 โอ้นั่นไง งั้นแกจะต้องตาย
เกือบแล้ว วิ่งเร็ว
สวัสดีจ้ะหนู
วิ่งเร็
เรียกยายเหร
ว
อ ยายกบเอง
วิ่งเร็ว
สวัสดีหนู
ไปดีกว่า
น่าเสียงหัวเราะน่ากลัวมาก
ไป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 โอเคไม่เห็นนะ
ส
ไม่เห็นนะ
วัสดีไอ้หนู
ไม่เห็นไม่เห็น
มาเลย ปิ้ว
อู้ตกใจอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าตรงนี้ทำไม
คุณพี่มาทำไมเหรอคะ
โอ้ my god
ทำไมมันวิ่งช้าจังเลยอู้นั่นไง
มาตรงนี้ดีกว่า มาตรงนี้ดีกว่า
อู้เหรอล่ะ
ไป ไปไปไป
ใครเป็นคนช่วยน่ะตะกี้
ไหน
เอ้ยตายไปสองศพอย่างนี้ก็ยังดี
แอบหลังกล้องดีกว่า หลังกล้อง
เอาไงไม่มีใครไม่มีที่ไปเลยหนู
เปิดตด ไปไปไป
อืม เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้ตายกันยัง
ไอ้พี่ย่าเดี๋ยวหนูขอตกใส่พิญญาได้ไหม
เหมือนว่าตายแล้ว ไม่ได้ไอ้หนู อือหือ
หนูขอตดใส่พิญญาได้ไหม นะแค่ครั้งเดียวเองแล้วมันจะคืออะไรอ่ะ มันจะเป็นอะไรอ่ะพี่ย่ามันจะสตันหรือว่าอะไร หนูขอลองดูหน่อยพี่ย่าอยู่ไหน อ๋อ
<laughs> ยืนจ้อง
อ้าวหมดเวลาแล้
โอ้
วเย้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 เย
ย โธ่
้
ฆ่าได้แค่สองคนเอง
ครูครับครูครับ
นี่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 มานี่หน่อย
ฮะ อี เหม็น อี เจ๊ นี่ดูนี่ดูนี่
ก็มาดูกันเถอะว่าเราจะ
ดูนี่
เล่นอะไร
อื
มา
ม
อือหือ ตดหนักไว
กดรัวมาก
อือหือฝุ่น
นี่เอาไงเดียเอานี้อันนี้ด้านนี้
เอาอันนี้
เพื่อดีกว่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ไม่ทันเราเลือกไปแล้ว
โอเค
เอาละเราจะไปหน่อยดี โอ้ยตรงนั้นมีที่ขึ้นด้วยแหละทุกคน
จากแบบ
แล้วก็กำลังจะเกินไป
แบบมันช่วยเพื่อนได้ยังไง
อุ้ยนั่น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 ไม่เจออะไรเลย
พี่ย่ารู้ว่า
อุ้ยนั่นไงเจอแล้วหนึ่ง
ฟอกฟอกเนี่ยมันเกิดตรงเนี้ยตรงไอ้นมอ่ะนมที่มันอยู่กับคุกกี้
เฮ้อพี่เจอ เนี่ยอยู่นี่
อ่ะมันเกิดตรงนั้นเหรอ
นั่นนั่นนั่นดูดูดู
เนี่ยไหนอ่ะ
พี่ตด
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นไหมตรงนั้นนะเห็นไหม แล้วมันวนอะไรอยู่ตรงนั้น ก็นั่งดูเรื่อยๆอ่ะ
เหมือนเป็นไมเคิลแจ็คสันนะ เฮ้ย มีฆ่าคนด้วยนี่กระตี เฮ้ยอะไรอ่ะ
นางนางไม่ฆ่าคน แต่เดี๋ยวไปมา
อุ้ยอุ้ยตกใจ
ฆ่าปะ
ไม่นี่ ไม่ฆ่า
เออเออเออฟันสับอยู่ มันสับอยู่อะ
โอ้ my god
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
มันออกได้แล้ว โอ้ my god มันออกได้แล้วชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน ชุบเพื่อนเออ ชุบเพื่อนชุบเพื่อน ชุบอีกคนนึงเอาเข้าเอาเข้า โอเค
หนีหนีหนี
นี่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 
เขาทำเขาทำ
ฟอกกี้มันไปตรงนั้นแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมมีคนตายไปสองคนน่ะ
พอเราช่วยใคร ฮะ
ลองดูดิ
อันนั้นออกหรือเปล่า
อาจจะใช่
เอาละ
โอ้โหตกใจตกใจอย่ามา
โอ้ยเฮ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 ้ยพี่ออกไปได้
อย่ามา อย่ามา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 
กระดึบ
อย่ามา อย่าช่วยเพื่อนช่วยอู้หูตกใจเกือบ
กระดึบ อ่ะปะ ไปช่วยเพื่อนหน่อย
เกือบแตก โอ้โห
วิ่เต็มเลย
เออเออ อือไปดูอ่ะ ไปดู ปิด เร็ว มานี่มานี่
เร็วรีบขึ้นแล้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 ว
มานี่มานี่เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ลงมาเดี๋ยวดูสถานการณ์นี่นี่นี่มีคนช่วยมีคนช่วย
เราต้องมีความ เราต้องมีความ บริสุทธิ์ใจ
มีคนช่วยแล้วมีคนช่วยแล้ว
เราต้องมีความบริสุทธิ์ใจ
ไอ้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 
อาฮะ มันจามหนูแล้ว
<laughs> มันช้าลง
ไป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 อุ้ยอุ้ยตกใจโอ้โห
พี่มองดูอยู่
อะ ไม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเร็วเข้า มันยังไม่มาไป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 
เดี๋ยวเร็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 วขึ้นเร็วขึ้นเร็วพี่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปตรงๆเลยสิ
พี่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นขึ้นขึ้นหนูตายไปรอบหนึ่งแล้วถ้าหนูโดนขวานขวานเจาะอีกทีนึงหนูตายเลย
อะไรล่ะ ว้าวนั่นไง
คือมันมีโอกาสชุบได้แค่หนึ่งครั้ง
อ่ะฮะ
ไปไป
อ๋อมีคนตายเหรอ
อุ้ย มันตายอ่ะ ต้องมีความบริสุทธิ์ใจ โอ้ my god
เอาละ เอาไงลงปะ
เอ้
เอ้ย
ยชนะ ปิด สาลาย
Again
again
one
one two three
two four oh oh again again one two
ได้ไหม
four อุ้ย สีแดงจัดเลย
อะไรสีแดง
นั่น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 ลองดูดีๆดิ เอ้าหายนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนไม่ได้นะ
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ลงมาแล้ว ไหนพี่นี่เลย
มา แล้วก็ฆ่าคนตายหมดมามา
มาตี
มามา กินมามาแล้วก็อร่อย เฮ้ย ยุง สวัสดีไอ้หนู มาทำอะไรอ่ะ
สวัสดี มันหายไปไหนวะ
มันเข้าลงรูอ่ะ
ไหน
ลองดูดีๆเอ้า
จริงด้วยไปละ สั่นตื้อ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 ยังอยู่
ยังยังอยู่ปะ
ขึ้นมาแล้ว สั่นตื้อตื้อตื้อหนูว่าหนูไปช่วยเพื่อนเดี๋ยว
อ้อยใครใครตายดูดิ
ตื้อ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 
เรามีจิตสาธารณะที่ดีเกินไปจนโดนฆ่าตายเอง
ตื้อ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 
ติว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 
ว้าว ไปดูค่ะ
ปิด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 อืมปิดอืมปิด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 อืมปิดอืมปิดปิดปิดอืม
พี่ย่ามันขึ้นมาแล้ว อันนี้ต้องทายเหรอเนี่ยโอ้ my god เรื่องเวลาไหมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
วี จักกุปิลาแบมจับปุกจับปุก
นี่ โอเคใช่
วี
โอเค
วี
โอ้ยอันนี้ต้องทายแล้วเหรอ
วี จะกูจะกู
อันนี้อันนี้
จะกูจะกู
โอเค เทหมดแล้วนะ
วี วี
ไปเร็วขึ้นบนได บันไดบันไดบันได
จะกูปีมาแรงจะกูจะกู วี วี
มาตรงนี้เนี่ยมาตรงนี้พี่ย่าขึ้นข้างบนขึ้นบน
แล้วก็วี ได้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 
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนข้างบน
จะปูมิโลแบม
วิต้องแอบหลังก่อนมั่ง
จะกูจะกู ปี ปี วี ว้าว นั่นอะไร
นั่นอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงข้างล่างอ่ะ ลองดูดีๆ
ไหนอ่ะ ไหน
น่าน่ามองโอ้มองไปข้างล่างสิหนู
อ๋อ เจอแล้ว
เห็นปะยืนเล่นกับคนอยู่ <laughs> เอ้
อะไรวะเนี่ย
ย
เล่นอะไรวะเนี่ย
เอาละเล่นละเอา เอาเล่นแล้วก็เอาให้สุด <laughs> น้องน่ารัก ดูเล่นกับคน
ไปดีกว่าเดี๋ยวเผลอมันตี
ปุกปักปุกปักเลยอะถ้าตีอะ
อะไรวะเนี่ย
อ้าวดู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 คนดูคนไปเล่นอะอ่ะอ่ะ มันคงจะแบบรำคาญอะเนอะ
เดี๋ยวมันตีเขาให้หรอก เฮ้ย
ดูดูท่าดูท่า
เออใครตก
โอ้ย
อืมตดใส่
โอ้กินไม่คลิปนี้ไม่กิน
อืมใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปแล้วมันไปตามล่าใครก็ไม่รู้ อ้าวชนะเฉย
ว้าว
ได้หนึ่งร้อยบาท คุกกี้แบบโอ้ my god คุกกี้แบบฮะ
อ่าก็
ก็สำหรับแค่นี้นะครับ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ปิ้ว
วิว